สุขสำบายดี สบายดี FC ทุกท่านที่เข้าเบิ่งเข้าชมช่องป้าเม้า สำบายดียามเที่ยงเนาะ ก็ทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเฮาเด้อ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อนทุกซอกทุกแจว่าซั่นซา กับสวัสดีพี่น้องผู้อยู่ฝั่งไทยเนาะ มาเปิดคลิปอยู่เฮือนสาวแพง ส้มผักกับแบ่งพี่แบ่งน้องกินเนาะ ส้มผักก็เป็นที่เรียบร้อย แบ่งจันคิดแบ่งสาวจ่อยมื้อก่อน มาแบ่งสาวแพง แล้วก็สิเอาไปแบ่งทางอันอาอุ่นเนาะ อีหล่า หล่าเอ้ย หล่า เห็ดนะเนาะ เห็ดมื้อนี้นะได้ 10 กิโล เห็ดมื้อนี้
พี่น้อง
ป้าเม้าเอาไป 1 กิโลมื้อนี้เนาะ นึ่งสู่สาวเขา สาวนกกิน แล้วก็มีบ่าวเค
เมื่อย
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกรวมอยู่วัด แล้วก็กินส้มผักกับอันนี้แหละเนาะ กับเห็ดนี่แหละ เล่าเอา แม่น เล่าสู่ฟังพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ บ่สะดวกหั้นนะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย วันนี้ละกาป้าเม้าสิเตรียมไป เอานะแม่สาวแพง
มื้อนี้วันศีลพี่น้อง
สาวแพงลงเฮ็ดเวียกนะ
ก็เลยว่าป้าเม้าขอแหน่ถุงหนึ่ง สินึ่งกินกับแจ่ว
เอาโลดนะ บ่แม่นวันศีลกะคันอยากก็ได้ บ่ได้ว่าหยังได้เดียวนี้ได้
หาดอกใหญ่ๆเนี่ยมันยังแซ่บ
ใหญ่เบิดคู่ทงหั่นละ เห็ดได้ 10 กิโล ป้าเม้าเอากิโลหนึ่งก็เหลืออยู่เก้า เอาสาวแพงเอาไปอีกโล ป้าเม้ามื้อนี้ป้าเม้าสิบ่แจกตามบ้านเฮา ป้าเม้าว่าสิไปหาพี่น้องทางสีสว่าง บ่อนที่คนเสียชีวิตนั่นแหละ งานศพ ป้าเม้าสิเอาไปทานหม่องงานศพ เพราะว่ามีอันเลี้ยง มีเลี้ยงพระนำ เอื้อยละไม้ เอื้อยละไม้เป็นคนอุดหนุนซื้อเนาะ ซื้อ <coughs> เห็ดซอย แล้วก็เฮาก็ทยอยไปแต่ละมื้อละวัน ก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยหลายๆ สิเอาไปซอยหม่องเฮือนดี หรือว่าเอาไปทานเนาะ ก็สิมีเพิ่นมนต์พระมนต์ครูบอกครูบามา ก็สิได้อันถวายนำเนาะ เพิ่นก็สิได้ให้คนกินแหน่ แล้วก็ได้อันทานแหน่ ทานนำผู้มีศีลว่าซั่นซะ ทานผู้มีศีลสูงกว่าเฮา แล้วก็สิได้อานิสงส์เพิ่นว่า เพิ่นว่าซั่นได้เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้า เฮาก็เว้าตาม ก็คือสิแม่นอยู่เนาะ จังว่าเวลาทุกข์มกทุกข์ใจนี่เห็นคนมีแต่แล่นเข้าวัด <laughs> <laughs> เบิ่งกกไม้พี่น้อง บักใหญ่ เห็นว่าใหญ่นี่ก็บ่แม่นสิมีใบตลอดได้พี่น้อง เห็นว่าบักใหญ่บักเตอันห่มเย็นที่ถิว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  ใบมันผัดกันปัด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  ลมเย็นแบบนี้ฮะ บัดมื้อมันบ่ลมก็มี เบิ่งแน่เนาะ มี FC เพิ่นว่า โอ้ย ป้าเม้าเว้านี่มักหลาย เพิ่นว่าคลิปนี่จังคือสอนคน เพิ่นว่า มันก็คนเฮา มันก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือคนเฮานี่แหละเนาะ มันเคียงคู่กันไป คันสิเว้าเปรียบเทียบ มันก็เปรียบเทียบได้เนาะ เปรียบเทียบใส่คนหั้นนะ คันเฮาเปรียบเทียบใส่ธรรมชาตินี่ จิตใจเฮามันสิเป็นธรรมชาติ มันสิจิตใจดีเนาะ บ่เว้าคำหยาบ เพราะว่าเฮาเข้าใจถึงธรรมชาติเนาะ นี่ขนาดบักใหญ่บักเตนี่นะ มึงดู เย็นเย็นนี่มันยังมีมื้อหล่นได้ใบไม้ มันกะบ่ได้อันเสมอต้นเสมอปลายนะ มันกะไปตามกาลเวลามัน ตามฤดูกาลมันเนาะ ส่วนต้นม่วงนี่กะ พอเว้าแน่เนาะ ต้นม่วงนี่กะห่มเย็น แต่ว่าเข้าส้นบ่ได้เด้ตอนนี้ ยางเหนียวเหนียว ยางเหนียว เข้าส้นบ่ได้ เข้าไปก็เปื้อเปื้อนเนาะ มันเป็นจังซั่นเนาะ ธรรมชาติของคนเฮา บัดมันเซาเปื้อนเฮาจังเข้าฮ่มเนาะ อันนี้ก็ตอนมันนั่นบ่มีใบเนาะ กกโพธิ์ใหญ่ เฮาก็บ่ซนเนาะ เฮาก็หนีไปซะก่อน หนีไปอยู่ฮ่มหม่องมันมีฮ่มมีใบไม้พุ้นละเนาะ ต้นไม้บางชนิดถึงสิเป็นต้นน้อยๆ แต่ก็ใบนะบ่เคยขาดเนาะ อย่างเช่นว่าใบลำไย กกลำไยนะ ฮ่มบ่เคย มันสิทยอยทยอยหั้นนะ มันสิเป็นฮ่มตลอดกกลำไย ถึงสิเป็นดอกกะส้นได้ ถึงสิเป็นหมากกะส้นได้ กกลำไย พืชบางชนิดมันกะบ่คือกันหั้นนะ มันกะมีให้เปรียบเทียบคือคนเฮานี่ละ บ่แตกต่างกันดอกเนาะ อ่ะ ก็สิเว้ายาวแหน่เนาะ เดี๋ยวไปพบไปพ้อกันอยู่พุ้นละเนาะ อยู่บ่อนป้าเม้าสิไปพุ้นละเนาะ เว้าหลายแห่งหลายเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพระสับ วันพระหรือว่าวันศีล ลอย อันนี้ป้า เอาไปให้พ่อเลิศในลูกถุงหนึ่ง ส้มผักนี่ ใส่ร้านก็เผื่อกลับมามันสิโอก่อน เอาให้พ่อเลิศแล้วก็แม่อุ่นเด้อลูก
เดี๋ยวนี้มันก็โอเลย
มันส้ม พ่อเลิศแล้วก็แม่อุ่นแม่ไล่ มึงดูได้จังเอาหอบมาพี่เบิดหม้อ
โอ้ย บัดจะเมือกลับเมือเจ้าก็เอาให้
มันสิอันนั้น เผื่อเอื้อยมามันสิเหิง สบายดี
สบายดีจ้ะ สบายดีหลาย
เอาส้มผักไปให้พ่อเลิศหน่อยลูก เด้พ่อเลิศด้านหลัง
แม่พ่อไอ้โบ้นั่น
เด้เฮือนพ่อเลิศทางหลังน่ะ เอาแล้วบาทนี่ ร้านข่อยซะบ่เป็นจังซี่ ลงฮอดพอเลอะ น้องน้ำมนต์นะลูก อย่าวี่อย่าวี่มันสิแตก กินสมพักลอย
แม่มันอึน้องมึงบอก
เหม็นขี้วอดบ่
เคยเท่ากับฝึกปูกระเบื้อง แต่แซ่บ่เห็นมีค้อนตีกับโอ้ซื้อมาเหียบห้อยหรือยืมมานะ ซื้ออีก
ซื้อมาจำหน่ายพ่อพี่น้อง
โอ้
อยากซื้อมาแต่เฮิงเนี่ยเห็นเพิ่นปูของสิคักนะ เลยอยาก
โอ้ มีเนาะ
ว่าอยากปูกระเบื้องนะ
มีอุปกรณ์เหียบห้อยเนาะ
อย่าลงอย่าลงเดี๋ยวไปมา
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดทุ่งนา นี่ทางป้าเม้าสิไป เตรียมลุย เตรียมลุยคนเดียวเนาะ ก็ขับกะระมัดระวังแหน่ ย่านตกคันนาว่าซั่น แดดแดด ป้าเม้าสิไปหมู่บ้านสีสว่างเนาะ ที่มีคนเสียชีวิต บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงพี่ๆน้องๆพี่น้อง คันเป็นบุญกับศรัทธานวาสอันเดียวกันเนาะ คนละภาคทุ่งนา คนละภาคทุ่งนานะ คือบ้านสีสว่างเนาะ สาวแพงก็เฮ็ดเวียกร่วมเมื่อย มีแต่ผู้เฮ็ดเวียกร่วมแล้วเมื่อยเนาะ ป้าเม้าสิไปคนเดียวเพราะว่าเขาหากะเลิกเฮ็ดเวียก สาวนกสาวเขาก็นอนพักผ่อนอยู่เฮือนป้าเม้าหั่นละ มันแดดแฮงเนาะ กินข้าวกินปลาแล้ว แล้วก็พักกันนอนพักผ่อน กลางเว็นตอนบ่ายก็สิลงเฮ็ดเวียกต่ออีกเนาะ ป้าเม้าก็อยากลงคือกัน ตั้งแต่ว่าเฮาเวลาบ่หลาย มันคนเดียวหั้นนะ ในใจก็อยากลงหั้นแหละเนาะ อยากลงวัดนั่นนะ แต่ว่ามันก็เบิดความสามารถ <laughs> มันคนผู้เดียวมันจังซี่ละ มันบ่มีผู้อันซอยเนาะ เพิ่นว่าเฮือนละคนเนาะ ลงเฮ็ดเวียกร่วมอยู่วัดเฮือนละคน ก็สิสลับผลัดเปลี่ยนกันดอกเนาะ เฮากะบ่ทันลงมื้ออันนี้กับมื้อหน้า อ่ะ บัดนี้สิไปก่อนเด้อ มันสิช้าเวลาเนาะ อ่ะ ป้าเม้าก็มาฮอดบ่อนฮอดที่แล้วเนาะ มาฮอดเฮือน เฮือนที่เพิ่นเสียชีวิตนะ มาโลดนาง สิเอาเห็ดมาอันซอยงาน พอดีกับอันปกติเอาปันบ้านนาโมงเฮาหาอะไรกิน แล้วมื้อนี้เอามาตั้งทำบุญนำว่ะ เอาเบิด แม่น เอาให้โต
ขอบมุกขอบใจหลาย
ๆ ทั้งอันผู้ใหญ่อันเพิ่นซื้อให้
ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ ที่ว่าซื้อเห็ดมา
โดย
ขอบคุณ
อ่ะ ขอบคุณ ยกออก 7 กิโลนะ
ป้า 7 โล
แม่น อะไรปลูกนะ
โดย
โตฮู้จักอะไรอยู่ คนบ้านสีสว่างนี่แหละ
เคยได้ยินอยู่
ອາໄລປູກ ອັນນ່າຊິເອົາໄປໃຫ້ອັນແມ່ເຖົ້າແພງ.
ກິນເຂົ້າກ່ອນໄດ້ຈັ່ງເມືອ.
ຄືບໍ່ຄິດຢາກນະ.
ໂອ້ຍ ກິນຄຳໜຶ່ງສອງຄຳ.
ໄປ
ເຮົາຊິໄປຫາເຂົ້າໃຫ້.
ໄປຊະ. ກະສາທຸອະນຸໂມທະນາບຸນນຳກັນເນາະ ເອົາມາຊ່ອຍງານເພິ່ນ. ຫຶ ອັນໃດ? ເອົາເຫັດມາຊ່ອຍ ເຫັດອາໄລປູກ ແມ່ນ ເຫັດນາງຟ້າ ແມ່ນ ເຫັດນາງຟ້າ. ອັນນີ້ບັນຍາກາດຢູ່ຂ້າງໃນ. ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ. ເອົ້າ ແມ່ອຸ່ນ ມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່? ມາແຕ່ກ່ອນໄກ່ຕິແມ່?
ຍາຍທອງແປ້ງມາແຕ່ກ່ອນໄກ່.
ມາແຕ່ກ່ອນໄກ່.
ນີ້ເດ້ ຮູ້ແລ້ວເດ້ ຢູທູບເນາະນີ້ເນາະ.
ແມ່ນລະ.
ຮູ້ແລ້ວ ຮູ້ແລ້ວ ຊິບອກເຂົາຢູ່ບັດ.
ເອົາເຫັດມາໃຫ້.
ບໍ່ຮູ້ຢູທູບມາຫາ ເຂົາບອກວ່າຢູທູບມາແລ້ວ ໂອ້ ຈັກແຫຼະ ຈັກຢູທູບຢູ່ໃສ ບໍ່ຈັກຢູທູບ.
ມາຜູ້ດຽວມື້ນີ້ ໃຜກໍເມື່ອຍ ລົງເຮັດວຽກລວມຢູ່ວັດ.
ກັນນັ້ນແຫຼະ ບ້ານຂ້ອຍ ບ້ານຂ້ອຍກໍເຮັດວຽກ
ໂອ້
ເຮັດຄຳແພງ ບ້ານຂ້ອຍກໍໄດ້ແພງວັດ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຢູທູບບ້ານຂ້ອຍ ລູກຊົມຂ້ອຍເບື່ອໜ້ອຍໆ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ດຽວຊິອອກໄປນອກພຸ້ນລະ. ບັນຍາກາດຢູ່ເຮືອນຄົວ ເບິ່ງ ຊິພາມາເບິ່ງໜ້າຕາແມ່ຈັນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ. ອັນໄດ້ຍິນແຕ່ຊື່ເນາະ ປ້າເມົາເວົ້າຢູ່ໃນອັນຊ່ອງປ້າເມົາຕອນໄປຖ່າຍອັນເຮືອນແມ່ຕັນ ນີ້ແຫຼະເນາະ ແມ່ຈັນ ແມ່ຈັນຜູ້ເພິ່ນດູແລແມ່ຕັນນະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊິຢູ່ສີສະຫວ່າງພີ້.
ມາຊ່ອຍງານເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ເພິ່ນມາຊ່ອຍງານ.
ບ່ວງຢູ່ໃສ ໄປລ້າງມາແດ່.
ອາຫານບ້ານເຮົາຫຼັກໆກໍຊິຕຳໝາກຫຸ່ງ.
ແມ່ນ ມີອັນດາດໝູກັບແກງ
ກັບດາດໝູ. ຜັກກະເດົາຍັງມີເສີຍເນາະ. ໂອ້ ບັກງາມໆ ວ່າຕິ.
ດຽວມື້ແລງກໍຊິແມ່ນໃຫ້.
ແນວນັ້ນບໍ?
แจ่วเด้อเฮ้ย แจ่ว
แม่จันเพิ่นมาซอยการซอยงานเนาะ งานเฮือนดี มื้ออื่นบ่เอาลง มาทางพี้ อ่ะ พี่ลำ
ตำข้าวขั่วเด้อ
ตำข้าวขั่ว
โดย
มื้ออื่นเอาลงเด้อเนาะ
โดย มื้ออื่นเอาลงป่า ตำเอา บ่ได้ปั่น
<laughs> มันสิแซ่บกว่าปั่นได้ โดย มันนุ่ม คันอันปั่นนะมันสิออกแยะๆ
เขาเจ้าว่าให้ตำเอา เขาเจ้าบ่ให้ปั่น ใส่ของโบราณเนาะ
แม่น <laughs> สิพาชมมันคลิปยาวๆ แหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้อยู่บ้านสีสว่าง เมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขต บ้านติดกันกับบ้านนาโมงเนาะ บ้านพี่เมืองน้องพี่น้อง พี่น้องเดียวกัน คันทำบุญทำทานกะศรัทธานาวาสเดียวกันเนาะ แต่ป้าเม้าก็เห็นว่ามันคือสิเหมาะสมดีมื้อนี้เนาะ ก็เลยบ่ได้ปั่นทางอันบ้านนาโมง มีแต่เฮือนสาวแพง แล้วก็เฮือนป้าเม้าเอาไว้อันหนึ่งสู่อันผู้เฮ็ดเวียกรวมกินเนาะ ทั้งสาวขาวสาวนก แล้วก็บ่าวเคอยู่เฮือนป้าเม้าเนาะ แล้วก็ให้สาวแพง ก็สิไปฝากบ่าวแพงเนาะ โลหนึ่ง ทั้งเบิดมี 10 กิโลเนาะ เอามาเฮือนงานนี่ 7 กิโล เอามาซอยการซอยงานเพิ่น ก็ขอให้บุญฮักษาเบิดสุขุสุคนเนาะ ที่มาซอยการซอยงาน แล้วก็ให้บุญฮักษาทั้งเอื้อยเฮาเนาะ เอื้อยละม้ายทั้งเยอรมันที่เป็นเจ้าภาพมาตลอดเนาะ ซอยผู้เล็กผู้น้อย ก็ถือว่าเจ้าภาพนำกันเนาะ อันนี้ก็ได้อาหารมาซอยเพิ่น เห็ดก็เป็นอาหาร ก็ยังให้อาลัยเฮามีรายได้อีกเนาะ ให้กำลังใจคนปลูกเห็ด ขอขอบคุณเอื้อยหลายๆ เด้อ ป้าเม้าก็สิมาจบคลิปบ่อนตำข้าวขั่วนี่แหละเนาะ ชมยาวๆ มาแล้ว แล้วก็เห็ดก็มอบให้เพิ่นแล้วแล้ว ยังตั้งแต่โลเดียว ป้าเม้าสิไปอันให้อันแม่บ่าวแพงเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี สบายดี